ค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมค่ะ แค่ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ก่อนเราจะไปเรียนกัน ครูฟองมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆฟังกันค่ะ คำคล้องจองปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู ค้อนตะปู มีดพร้าปลั๊กไฟ กรรไกรและเข็มเช่นกัน ทุกสิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย อ่า เด็กๆลองท่องพร้อมครูฟองนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู ค้อนตะปู มีดพร้าปลั๊กไฟ กรรไกรและเข็มเช่นกัน สิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย อ่า แค่เด็กๆฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าอันตรายกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆไปฟังดีกว่าค่ะ ว่าเครื่องใช้และของมีคมที่อันตรายและวิธีป้องกันเนี่ยเด็กๆจะทำยังไง เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คืออุปกรณ์ที่ให้ความสะดวกแก่เราโดยการใช้ไฟฟ้าค่ะ ที่บ้านเด็กๆเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆเนี่ยรู้วิธีการป้องกันหรือยัง งั้นเด็กๆไปฟังพร้อมครูฟองเลยค่ะ สองอย่างนะคะที่ครูฟองจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ เรียกว่าเต้ารับไฟฟ้าค่ะ ก็คืออันนี้ใช้สำหรับนำไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟค่ะเด็กๆ เพื่อที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราสามารถใช้งานได้ค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือสายไฟหรือสายจากอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองค่ะ อันนี้จะทำหน้าที่รับไฟจากเต้าจ่ายไฟนะคะ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยใช้งานได้ แรกนะคะที่ครูฟองจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักก็คือพัดลมค่ะเด็กๆ พัดลมนะคะจะใช้สำหรับให้ความเย็นกับเรา เมื่อไหร่ที่เราร้อนเนี่ยครูฟองรู้เลยว่าเด็กๆจะต้องเปิดพัดลมก่อนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเปิดพัดลมเบอร์ไหนกันเนี่ย แต่ครูฟองนะเปิดเบอร์สามเลย เพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนมากเลยค่ะ แต่เด็กๆรู้กันไหมคะว่าเด็กๆเปิดพัดลมให้ความเย็นเสร็จแล้ว เด็กๆเนี่ยนิ้วไปแหย่ที่พัดลมใช่ไหมคะ ครูฟองรู้เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆครูฟองก็เคยทำค่ะ แต่มันไม่ดีมากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราเอานิ้วไปแหย่ที่พัดลมเนี่ย พัดลมก็จะหมุนหมุนหมุน แล้วก็จะโดนนิ้วเราค่ะ นิ้วครูฟองเนี่ยเป็นแผลเพราะว่าโดนพัดลมปั่นมือค่ะ ฉะนั้นเด็กๆอ่ะไม่ควรเอานิ้วไปแหย่พัดลมเลยนะคะ อันต่อมาก็คือเครื่องซักผ้าค่ะเด็กๆ เครื่องซักผ้าเนี่ยเหมือนพัดลมเลย เหมือนตรงไหนรู้ไหมคะ เหมือนพัดลมตรงที่เครื่องซักผ้าจะหมุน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 อย่างเงี้ย แล้วเด็กๆก็ไม่ควรนะคะ เอามือลงไปในเครื่องซักผ้า ในขณะที่เครื่องซักผ้ายังหมุนอยู่ เพราะว่าอาจจะทำให้เราไปปั่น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 อย่างนี้ในเครื่องซักผ้าเลยค่ะ จะเป็นอันตรายอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยแขนหักหรือว่าข้อมือหักเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นเด็กๆอ่ะไม่ควรเอามือลงไปในขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังปั่น และอย่างต่อมานะคะ เด็กๆก็คือกาน้ำร้อนค่ะ กาน้ำร้อนเนี่ยเด็กๆก็ไม่ควรเอามือไปโดนกาน้ำร้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไงเด็กๆว่ากาน้ำร้อน น้ำร้อนแปลว่าน้ำที่โดนผิวเราเนี่ยจะทำให้ตัวเราหรือว่าในร่างกายของเราเนี่ยที่โดนน้ำพุพอง เด็กๆเคยโดนกันหรือเปล่าคะ แบบครูฟองเนี่ยเคยโดนตอนเนี้ยยังเป็นแผลอยู่เลยค่ะ ครูฟองอ่ะโดนน้ำร้อนเพราะว่าครูฟองไม่ระมัดระวังค่ะ งั้นเด็กๆอ่ะต้องระมัดระวังตนเอง ถ้าเด็กๆอยากใช้น้ำร้อนหรืออยากจะเอาน้ำร้อนไปทำอะไร เด็กๆต้องบอกผู้ปกครองให้เป็นคนทำให้นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆก็คือหม้อหุงข้าวค่ะ ชื่อก็บอกอีกแล้วค่ะ หม้อหุงข้าวใช้สำหรับหุงข้าวให้เราทาน แต่หม้อหุงข้าวอ่ะหลังจากหุงข้าวเสร็จก็จะมีความร้อนเหมือนกันค่ะ เด็กๆอ่ะก็ไม่ควรไปจับหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้มือหรือว่าสิ่งต่างๆที่เด็กๆอ่ะไปโดนหม้อหุงข้าวอ่ะอาจจะทำให้พุพองเหมือนน้ำร้อนเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ไม่ควรถอดปลั๊กหม้อหุงข้าวเองด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากจะทำ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วย เด็กๆถึงจะทำได้นะคะ และอย่างต่อมาที่ทำให้เสื้อของเราเรียบ เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าเตารีดค่ะเด็กๆ เตารีดเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆกำลังรีดผ้าอยู่นะคะ เด็กๆเนี่ยไม่ควรเข้าไปใกล้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าของเตารีดเนี่ยมีความร้อนสูงมาก อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยไปโดนเตารีดแล้วก็มันจะร้อน พอร้อนแล้วก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นแผลผุพองต่างๆค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็คือทีวีค่ะ ทีวีเนี่ยเด็กๆก็ไม่ควรเสียบปลั๊กเองนะคะ แต่เด็กๆควรจะบอกผู้ปกครองว่าหนูอยากดูทีวีจังเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เสียบปลั๊กให้หนูหน่อยได้ไหมคะ แล้วหนูก็ไม่ควรเปิดทีวีเองด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรเล่นอะไรหน้าทีวี เพราะว่าถ้าเด็กๆเล่นของหน้าทีวีเนี่ย ของอาจจะไปโดนกระจกของทีวีและทำให้ทีวีแตกได้ค่ะ และเมื่อทีวีแตกหรือทีวีล้มมา ทีวีก็อาจจะล้มทับเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ เกร็ดความรู้ของครูฟองค่ะเด็กๆ ครูฟองอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นจะต้องเสียบปลั๊กเอง เด็กๆต้องตัวแห้งนะคะ ถ้าใครตัวเปียกเนี่ยแล้วไปจับปลั๊กไฟ ไม่ว่าจะเป็นเต้าเสียบหรือว่าเป็นสายไฟ เด็กๆก็อาจจะถูกไฟช็อต อย่างนี้เลยค่ะ ครูฟองอ่ะเคยโดนมาแล้ว แบบชาไปทั้งนิ้วเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็เวลาเด็กๆเปิดพัดลม ห้ามนำนิ้วไปแหย่ในพัดลมนะคะ เพราะอาจจะทำให้ใบพัดของพัดลมแตก แล้วมือของเด็กๆก็จะเกิดอันตราย อาจจะเป็นแผลหรือบางคนหนักเข้า อาจจะนิ้วขาดเลยนะคะเด็กๆ ความปลอดภัยจากของมีคมค่ะเด็กๆ ของมีคมก็อย่างเช่น มีด กรรไกร คัตเตอร์ กรรไกรตัดเล็บค่ะ เนี่ยสี่อย่างเนี้ยเป็นสิ่งของมีคมที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆจะใช้มีด เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีให้ผู้ปกครองทำให้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเด็กๆโดนมีดบาดเนี่ยเลือดก็จะไหล พอเลือดไหลเด็กๆก็จะเจ็บต้องไปทำแผลด้วยนะคะ และก็ถ้าเด็กๆจำเป็นจะต้องใช้กรรไกร เด็กๆคนไหนยังใช้กรรไกรไม่เก่ง ให้เด็กๆให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ ไม่ต้องทำเองค่ะ หรือต่อมาถ้าเด็กๆจำเป็นจะต้องใช้กรรไกรตัดเล็บ อันเนี้ยครูฟองแนะนำนะคะ เด็กๆยังไม่จำเป็นต้องทำเอง เด็กๆหยิบกรรไกรตัดเล็บแล้วไปให้ผู้ปกครองช่วยตัดเล็บให้จะดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆสนุกงั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิม ที่หน้าจอเดิมด้วย เพราะว่าเรายังเจอกันไม่ได้ ครูฟองต้องไปแล้ว บ๊ายบาย